สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเนาะผมก็อยู่ที่วัดปู ปริศนาครับผมเนาะหรือว่าเลขหลวงปู่เบิ่นนะครับเนาะ ก็มาตามตัวเลขครับผมเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นก็ให้มาตามนะครับผมเป็นแนวทางครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่าปู่อยู่วัดป่านะครับเนาะ นี่ครับผมต้นไม้หลายๆครับผมนี่ ต้นไม้หลายครับผม มาคนเดียวครับผมนี่ครับ แม่ก็พักผ่อนอยู่ครับผมเดือนสกาวพักผ่อนนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จจากงานบุญนะครับก็ตามนี้แหละครับผม เลขก็มีเขาบ้างผิดบ้างครับผมเป็นธรรมดานะครับ ผมมาตามหาตัวเลขทุกทีครับผมเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมให้ ทุกคนทั้งบ้านนะครับเนาะ ให้ทุกคนทั้งบ้าน เก็บไปพิจารณาครับผมว่า มักตัวใดก็ซื้อตำนั้นครับผมก็ วางครับมีเขามีบ่เขานะครับเนาะ จะตามไปหาปูเลยครับผม ก็นี่ครับผมกุฏิปูนะครับเนาะ จะไปถามปูว่าปูจะให้ตัวใดครับผม เลขงวดนี้ครับผมนี่ นี่ครับผมกันนา กันนากุฏิปูก็เป็น นี่นะครับเนาะเป็นโบสถ์ครับผมนี่ นี่ครับ มีแตะปลาครับผมนี่ นี่ครับผมเนาะปู่วัดป่าครับผม ตามไปหาปูเลยครับ เรื่องล่างสามแปด
สามแปด
เอา คือให้ผมคือบ่ให้สามแปดเบิ้ลเห็นแต่ให้สามหกแปด
มันก็น่าเสียหกประตูตัว
เห็นให้ผมเบิ้ลนะสามหกแปดไหมมึงเห็นไหม
นั่นแหละน่าเสียเฮ็ดหกประตู
นั่นบ่เห็นให้ผมเบิ้ลหกแปดแปดหก
อืม
หกเก้าหกเจ็ดแล้วก็สามโต สามหกแปดให้ผมเบิ้ล
นั่นแหละ สามหกแปดมันก็ได้เฮ็ดเฮ็ดหกประตูนี่
อืมหกประตู
สามหกหกสามเนี่ยหกแปดแปดหกสามแปดแปดสามก็จบละ
แม่นปู
อ่า
เออ
เขาก็ให้กูมาจังสันเนาะ
แม่นบ่แล้ว
เขาให้กูสามตัวมาแบบนี้ได้ล่ะ
แล้ววันนี้ปูฟันดีแล้วบ่
กู ฟันดีเยอะ ฟันดีพวด ตอน จังซี่ฝันว่าเขาเมื่อนกูคนสมองค่ำเนี่ย
อืม
อยู่หนองมาเนี่ย
ครับ
ปูปูไปขางวดน้ำแนวมาท่าน
ครับ
ก็รีบไป เขาขาแล้วล่ะ
อ๋อ
งวดน่ะ
ครับ
เสียนใส่เขาใส่กระมังเสียนเขาใส่กระมัง ปูบ่คือสีบ่ตรงนั้นเลียดมาท่าน
อืม
บ่บ่เอาเอาเท่าเพียกับเสียน ก็เลยเสียนตอนนึงมาให้ซ้ำเนี่ยนะนี่
ทำทางปูอ๋อปาก
เสียนขามันเออ เออแค่มันมันสิบ่ สิบโลยี่สิบโลผมเสียนตอนใหญ่สิ
ครับ
ปูมาหัวจักบ่ผู้หนึ่งว่าซั่นรู้จักผู้หนึ่ง นี่ผู้หนึ่งนี่
วัน
มันก็เฮาก็เอาสมมุติว่าตั้งตั้งขึ้นสิว่าไปนอกที่ก็ลงมาอีกว่าสี่เหลี่ยมบักไงคือลูกไฮโลเฮานี่
ครับ
มันสิเป็น กินหมู่บ่ดอกผู้หนึ่งผู้เดียว
ครับ
สิบคนก็กินหมู่หมด
ครับ
คือเฮาฟักแหลกๆใส่เคียงในเข้าไปใส่เคียงปรุงเข้าไปมันกะละมังหมกใหญ่เบิดอาจสิเต็มฮอดคู่น้อยพุ่นเด้อ
อืมครับผม
ผู้เดียวกินหมู่หมดได้สิน
ครับ
ซ้ำนี่หาคนนี่กินบ่หมดได้นี่
ครับ
บัดมันได้ไข่ทั้งนอกท้องเฮาที่นั่นนี่
ครับ
โอ้ยเบิ่งบ่ได้
ปูฝันดีดิ
อืม มันบอกจังซี่มันบ่มันบ่บอกเลขให้กูรู้จักเด้
ครับ
มันว่าปูมาซื้อเลขล่างสองตัวก็ร้อยคูณร้อยก็ได้ตัวเงินมาซั่น
ล่างสองตัว
เลขล่างเลขท้ายแล้วมันบอก เลขล่างกับเลขท้ายเฮานี่ล่ะ
ครับสองตัวลอยขึ้นลอย
อันอันตัวใดหรอวะ มันน่ะมันบ่ปาก
ครับ
โอ้ยกูว่าน้องคนปากคือกูขี้คร้านบ่เด้ว่าซั่นบ่ได้เกิดเรื่องเอาบ่ได้เกิดก็บอกมาตัวให้กูซื้อตัวใดวะ
เออ
มันบ่ปากอยู่ที่ว่านี่
อืม
โอ้ยกูซื้อตัวใดเนาะว่าซั่น
ครับ
กูเลยเน้นสองห้าบาท
วันนี้มาปู
เออสองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสอง
อืม ก็มีสี่เจ็ดมีเท่านี้
สองห้าสี่เจ็ด
อืมมีเท่านี้
ผู้เขียนนู่นหรอปู เขียนแฟนคลับมันนู่นเหรอ นี่ครับผมเนาะ ปูมันให้เขาอยู่ครับงวดที่แล้วครับผมให้สามโต สามหกแปดครับผม
ยังเลยบอกว่าเจ็ดสี่เนาะ
กับสี่เจ็ดเจ็ดสี่
ไปมึงไปลงเอา
กลับบ่ปูบ่กลับสี่เจ็ดดูบ่
มึงสิกลับก็กลับเอา
เนาะ
แต่ว่ากูบ่ให้ซื้อเลยกูซื้อถ้าสองห้าห้าสองนี่นี่
ยังบ่ปู
อืม
กลับกลับเนี้ย
อันนี้ ซุ่มนี้ ซุ่มนี้มันยี่อันซุ่มนี้มันสามสามสิบคูณสามสิบนี่
อืม เดี๋ยวสามสามโตเลยปูสามโตไม่มีเหสามโต
กูเขียนกู สามตัวที่ เจ็ดห้าสอง
สามโตเจ็ดห้าสอง
อืมเจ็ดห้าสอง
อืม เจ็ดห้าสองครับผมปูว่าสามโตเนาะ
ไอ้กูเขียนไปหันเลขล่างสองสองมันว่าไปซื้อกันเลขล่างเลขท้ายสองตัวก็เลยตัวเงินลอยคุณลอยปะนะมันว่า อืม
สามโตเจ็ดห้าสอง สี่เจ็ดนะครับเนี่ย
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ โอ้นี่ครับผม
สองไอ้สามแปด บางหันถึงสามแปดวันกูสิบ่สิเนาะ
นี่ก็
ฝันดีอยู่ เอ๊ะกูก็ฝันจังซี่เนาะว่าซั่น เอ๊ะกูก็ฝันจังซี่มันสิบ่สิถึกบ่เลขว่าซั่น บ่อยู่สิบ่เนาะเลขว่าซั่นหกแปดบักบักโจกเอาเงินมาคืนกูเด้นี่
หกแปดนะ
เออ
คือคืนปู
บาทคืนหมดเอาเงินมาคืนเลยบ้านในบ้านเขาคืนมาคืนหมดเลย
หกแปดนะ
อ่าเดี๋ยวว่าฟังหกแปดแปดหกกูซื้อ ห้าสิบคูณห้าสิบตัวหกแปดนั่น
ครับ
บอกผมซื้อให้ฟัง
ครับ
กูซื้อนี่ก็ร้อยคูณร้อย ร้อยคูณร้อยตัว
ปาด
อ่าไปโทรไปซื้อบันสว่านอีก เลขสองตัวนั่นหกแปดหกแปดตัวเดียวนั่น
ครับ
พันคูณพันตัวเลย
ปาด
จ่ายเงินสอบความมาไป
ครับ
ได้ใกล้สิฮอดมือออกเล่งมาเล่งมาใกล้สิฮอดมือจังมืออื่นสอกรถปิกอัพมาแล่นเข้าบัดเอ้ามา พากันมาจอดนี่แหละใส่ยัง
ครับ
ไม่ยังเอาเงินมาคืนปูพะนะ แม่
อืม
น
เงินมาขึ้นปู
เออคืน
อ๋อ
คอยจ่ายไปแล้วเด้จ่ายไปก็ก็เอามาคืนให้ปูมันหลายโพดว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวนี้เฒ่าแก่เพิ่นบ่ให้ขายซั่นแม่นแล้วเฒ่าแก่พากันกำเอาว่าดอก
ครับ
คันหมู่เจ้าขี้ลายนั่นเซาขายซะได้เหล็กแล้วว่าจังซี่
แม่นอยู่ปู
อ่าบ่มีปัญญานี่ ปานนั้นท่าเจ้ามือว่าท่าลูกค้าซุ่มซื้อมาเลยอาจารย์ได้ดังหามาใส่เขาหามาใส่เพิ่นยันขี้เหี้ยฮอดได้ฟังมาดอก
ครับ
บ้านี่ เอามาเงินมาให้นับนับแล้วก็อ่าสาธุใจมันออกกับตัวบ้านี่
<laughs> บอกอีหลีหกแปด
อ่าสาธุ นี่ ที่ ที่ที่เขียนให้เบิ่งเนี่ย
ที่เขาขึ้นเนาะปู
เออเขามาเขียนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อ่านี่มันเขียนไว้หมดเลยนี่ บานมันมันเขียนไว้หมดคู่ตัวเลยมึงดูน่ะเลขมัน
ครับ
เลขมันที่มันหามน่ะ
ครับห้ามไว้บ่ให้ออกบ่ให้บ่
เออหัวสองแปดสิบสามสามเมตร
ครับ
เลขสิบสามนี่
เลขกันเนาะปู
เออเลขสิบสามมันอูดกระบอกวงสิอ่าเลขสิบพวกศาสนาคริสต์ฝรั่งเขาถือป่ะ
ครับ แม่น แม่น
เออเขาสั่งฮอดหนังนี่เขาเขาบ่อยสายเลยหนังเรื่องนี้ว่ะ
เลข
ศุกร์ที่สิบสามนี่ว่ะ
เลขบ่เป็นมงคลเนาะปูเนาะ
เออเจสันถูกที่สิบสามนี่เขาบ่ให้ขายว่ะ
ครับ
อันคอยสิบอกให้หมู่เจ้าฟังเด้อ อยู่นี่บ่ออกจักตัวซั่นดอก
ครับ
อ่าหมู่เจ้าบ่ต้องมาว่ากันดอกบ่ออกสิเอาเงินมาสาธุ ผู้ใดขายผู้ใดถือ ก็ให้ผู้ขายมันลุกมาจมมาซะดอก
ครับ
คันผู้ถือก็มันรวยโลดว่า
ครับ
ขั้นขั้นอาตมาบ่ได้นี่อาตมาบ่ได้นำนี่อาตมาก็สิสาปแซงไว้ว่าอย่าให้บรรลุให้มันถึกหลายคนกว่านี้เลขตัวมันลับๆมาว่า
ครับผม
บัดออกมาเป็นไดพ่อบัดนี้มีบ่หกแปด
<laughs> บ่มีจ้อย
อ่า
เนาะปู
เออคอยประกันเลยอ่าคอยสิให้
บ่มีเลย ครับ
หมู่เจ้าปัญญาโอ้ยจังไรบรรโทมา คอยสิบอกหมู่เจ้าคอยซื้อน้ำเจ้ายี่สิบคูณยี่สิบตัวนี่
ครับ
หมู่เจ้าก็บ่แบ่งกันเอาซะเจ้ามือหลายๆคนนี่แบ่งกันเออซอยเฮาเฮาเขาบ่ให้ขายเฮาก็ขายก็ไปบอกเพิ่นซะว่า
ครับ ครับ
ขั้นถือกันขั้นถือ ให้ให้หาพันจังซั่นที่ก็บอกเพิ่นซะก็พากันเว้ามาว่าดอก
ครับ
อันนี้หรือว่าเอาเงินมาคืนก็ดีกัน
ครับ
อืมสาธุอย่าให้มันออกแม่เลยว่ามุมุโตเขียนมานี่มุโตนี่อย่าให้ออก
ครับ
บัดออกมามาเหลือนะบ่มีคือกูปูวายเลย มาหยังเนี่ยมามันดอก
<laughs> ครับ
เขาบ่จังบ่เจ้าได้แล้ววะคันตัวกัน
<laughs>
อีหยังไปกันวะ
อืม
บาดเจ้าเมื่อมาอะไรก็ดานเด้อบัดนี้คันบ่มีปัญญาพากันว่าสิมาขายเหล็กปูโอ้ยอย่ามาหาว่าขายเหล็กเขียนเปลี่ยนอยู่ว่าซั่นดอก
อ่า ครับผม
เขียนเปลี่ยนอยู่เหล็กก็เลยบอกสิล่ะเอาคือวางซั่น
อืม
กูเขียนได้อยู่ในเหล็กมือกูก็มีสองเบียงนี่
ตกกันร้ายเนาะเนาะปู
อืมมากันหาใส่แตกยังว่างวดมือร้อยละห้า มื้อหนึงสิได้ห้าพัน
ครับ
ขั้นสูเสียกว่าห้าพันกูสิจ่ายหกสิบบาทเอาบ่วะ
อืมแม่นมาปูลูกค้าคือกันล่ะเฮา
อืมเอาว่า เอาคือวางซั่น
ใจใจปู
สู้ได้บอกว่าร้อยล้าน
ลอยละครับ
กูบ่ได้บอกเด้
ครับ
สู้ว่าหมื่นหนึ่ง ยี่ร้อยยี่สิบบาทกูก็ให้ร้อยยี่สิบ
ครับ
เสียบมันว่าเครื่องนึงเนี่ยกูเสียมึงหกสิบบาทเอาบ่วะ
อืม
อันตัวบ่ปากเลย
เออปูถูกจะบาทปูมาเท่าไหร่เนี่ย
แต่เมื่อ ฮะ
ถูกจะบาท
อันสามแปดบ่
ครับจำหมื่น
ถือหาหมื่น
อ่าหาหมื่นสามแปด
เขาเพิ่งเอามาให้มาวังสุดท้ายนะ
ครับ
ถือถือกันถึงน้ำมาโจหาพัน
อ๋อครับ
น้ำมาโจหาพัน
ครับ
แต่อยู่บ้านบ้านพี่ปูเขามาใจนี่หาหมื่น
ครับ อืม
ยังว่าอยู่หัน นอนนับเงินนะว่างั้น
อืม
นอนนับเงินหมื่นเนี่ย
นี่ครับ
มีแต่เพียงเศร้าเนาะ
แบ่งเศร้าปูปู
มีแต่เพียงเศร้าใหม่เนาะ
โอ้จะแบ่งเศร้ามาให้
อืม แบงมึงบ่พ่อกูสิ
เออ
มันว่าขั้นขั้นนับว่าพ่อนี่ปูไปรถยะโทว่าซั่น
เออ
ผมบ่มีเวลามา นับไปนํไปเกินไปใบนึง
เกินไป
กูบ่นั่นนะพอดีบ่ปู
เออ
พอดีบ่ขาดเกินว่าซั่นดอก
ครับผมครับ
ครับครับขั้นมันมันมันนี่ล่ะผมเขียนให้กับกรรมบ่ดีเออมันขาดเกินวะ
อืม
ซื้อหาว่าเกินมันบ่
แมน
เฮ้ยมึงอย่ามาคิดว่ากูสิได้กูซื้อเลขแล้ววะ
อืม งวดนี้นะปูนี่
เออเออ
สามโตเจ็ดห้าสอง
เออ
ห้าสองสองห้า
นี่ตัวกูเน้นหนักที่สุดนี่
สองห้าบ่ปู
อืมสองหาเนี่ย
เออมันออกมีออกมีกี่ออกหาหนึ่ง
อืม
มันออกสองหา
เออระวังให้ดี
อืมนี่ครับผมเนาะ
อันมันออกหาหนึ่งเลยก็สิมีหาสองติดนั่น
ครับผมนี่ปูให้แล้วครับเนาะ
อืม แต่ว่าไปซื้อไว้เด้ออันหกแปดบางหันมันบ่ออก
ตามนี้ครับผม ครับผม
อ่าซื้อไว้ซื้อไว้
หกแปด
กูซื้อแล้วเด้
แม่นบ่
ยี่สิบคูณยี่สิบไว้แล้วเด้
อืมครับผมครับ
หกแปดตัวเดียว
นี่นะครับผมปูไปมากแล้วครับผม ปูวัดป่าครับผมเนาะ นี่ครับผม ที่แรกไปมาหาสองสองหาครับผมแล้วเก็ตซีซีเก็ตนาะครับเนาะ แล้วก็สามโตหา เก็ตหาสองครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับตอนกลับมา ตอนผมจะกลับครับผมปูกันอีกตัวหนึ่งครับผม สองสองครับผมเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผมนี่ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ